ขอเดชะทรงได้โปรดพระองค์ท่านเดบังกีพะยมค่ะใครวะบัดน,นี้กองทัพของอังวะยกทัพจากเมืองหน้าด่านมุ่งเข้าสู่เมืองหลวงแล้วผู้จัโอ้ย មិននឹកខ្លាចមកគិតដល់ខ្លួននេះប្រ อาตุวารอาว่าเฮยเฮยพนรจมไปพ่อราษฎรไอปูงข้าวเฮยมันไปรู้วบรบกับ ลาดเด้อนะครูรับคําสั่งอีกตัวนี้นําเด้อไปต่อไป